สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับและสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันจันทร์นี้ก็ต้องบอกว่าฟุตบอลเริ่มน้อยลงละเนื่องจากช่วงนี้ครับก็จะเริ่มเข้าสู่โปรแกรม FIFA Day นะครับก็เป็นบอลทีมชาติในอีก 2-3 วันข้างหน้าทำให้แต่ละลีกก็ทยอยปิดเพื่อเปิดโอกาสให้นักเตะไปเข้าแคมป์ทีมชาตินะครับและวันนี้ครับฟุตบอลก็พอมีอยู่บ้างนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดมาวิเคราะห์อยู่ 5 คู่นะครับซึ่งทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยครับ เมื่อวานครับก็มีทั้งบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปเช่นเดิมนะครับ ซึ่งบอลเต็งครับเมื่อวานผมคัดมา 2 คู่นะครับก็ซึ่งคู่แรกนะครับผมคัดไปที่คู่ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ของทัพหงแดงลิเวอร์พูลเจอกับแอสตันวิลล่าคู่นี้ผมเลือกต่อลิเวอร์พูลไปที่ราคา 1 ลูก อย่างที่วิเคราะห์ในคลิปครับคู่นี้ครับผมก็มั่นใจลิเวอร์พูลนะว่าในบ้านเนี่ยอย่างน้อยๆลิเวอร์พูลจะเก็บ 3 แต้มได้แล้วก็ไปลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเม็ดที่ 2 จะมาเมื่อไหร่แต่เกมนี้ครับลิเวอร์พูลก็ปิดจบด้วยสวยงามเป็นทัพหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ด้วยสกอร์3-0 ก็บินบอลเต็งตัวแรกก็วินสวยๆเลยนะครับส่วนบอลเต็งตัวที่2ครับผมเลือกลองยูเนียนเบอร์ลินไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับคู่นี้เนี่ยเป็นทีมเยือนอาร์เบซิกบุกมาเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปด้วยสกอร์3-0 บินบอลเต็งตัวที่2ก็ไม่มาตามเป้าบินตัวนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อวานครับมีแนวทางสเต็ปอยู่ 2 ชุดนะครับบินสเต็ปตัวแรกก็กินมาเต็มข้อเลยนะไม่ว่าจะเป็นคู่ของคริสตัลพาเลซกับวูฟเนี่ยคู่นี้ก็ผมวางสกอร์สูงไปก็กินเต็มนะคู่ต่อมาครับเป็นอินเตอร์กับฟิออคู่นี้ผมเลือกต่ออินเตอร์ไปที่ราคาครึ่งลูกเป็นอินเตอร์ชนะ 3-0 ก็กินเต็มแล้วก็คู่ของบินนี้ก็ผมเลือกต่อยูเวนตุสไปที่ราคาครึ่งครบลูกเช่นเดียวกันก็ตัวที่ 3 ของบินนี้ก็กินเต็มนะสเต็ปชุดแรกก็กินเต็มข้อแบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับส่วนสเต็ปชุดที่ 2 ก็กินเหมือนกันนะครับคู่แรกเนี่ยผมเลือกวางบอวิสต้าทีมเยือนไปแล้วก็เป็นบอวิสต้าเอาชนะไปได้นะตัวแรกก็กินมานะครับส่วนตัวที่2ครับผมเลือกวางสกอร์สูงอาร์เซนอลกับแมนยูนะวางสูงไปที่3ลูกนะครับก็จบเกมเป็นอาร์เซนอลเอาชนะแมนยูไป 3-1 ตัวนี้ก็กินเต็มนะครับแล้วก็ตัวที่3ครับผมเลือกต่อบาร์เซโลนาไปที่ราคาครึ่งควบลูกตัวนี้ก็กินครึ่งหนึ่งสเต็ปชุดที่2ก็แตกแบบพอหอมปากหอมคอภาพรวมเมื่อวานนะครับมีสเต็ป2ชุดบอลเต็ง2ตัวบอลเต็งพลาดไป1ตัวแล้วก็กินเต็มมา1ตัวส่วนสเต็ปแตก2ชุดก็สำหรับสมาชิก VVIP เมื่อวานถ้าใครที่ได้ตามก็มีโอกาสเฮรับทรัพย์สูงเลยนะครับก็ยินดีกับสมาชิก VVIP ทุกท่านนะครับที่ได้กดบินตามนะครับและแน่นอนครับถ้าใครต้องการรับบินบอลเต็งและก็แนวทางสเต็ปก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะ ที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ด VVIP กันได้นะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลโรมาเนียลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างโบโตซานี่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฮอร์มันสตัดนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาร์โอนูมูนิสิปอลจะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโบโตซานี่นะครับอยู่อันดับที่ 15 แข่งไปแล้ว 7 นัดนะครับยังไม่ชนะใครเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 4 ยิงเนี่ย5เสียไป 10 ประตูมีอยู่ 3 คะแนนนะครับส่วนฝั่งเฮอร์มันซันนะครับอยู่อันดับที่ 9 แข่งไปแล้ว 6 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 8 เสียไป 7 ประตูมีอยู่ 8 คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโบโตซานี่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 3 นัดแล้วก็เป็นฝั่งทีมเยือนครับเฮอร์มันซัตครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่เฮอร์มันซัตเปิดบ้านเสมอกับโบโตซานี่ไปด้วยสกอร์1-1นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโบโตซานี่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โบโตซานี่นะครับบุกไปเอาชนะมิโอเวนี่ไปด้วยสกอร์2-0ผลประกอบการของโบโตซานี่ในรอบเกมโบโตซานี่พาเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% นะครับส่วนฝั่งเฮอร์มันซัตฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเฮอร์มันซัตไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เฮอร์มันซัตครับเสมอกับยูนิเลียไปด้วยสกอร์2-2 ผลประกอบการของเฮอร์มันซัตในรอบ 5 เกมเฮอร์มันซัตพาเงินไปที่ 1 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอแล้วก็ดูเหมือนว่าราคาจะไหลไปที่ทีมเยือนอย่างเฮอร์มันซัตต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่ราคาเสมอแต่ว่าราคาน้ำค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยกันนะครับถ้าเราไปวางฝั่งโบตาโซนี่เนี่ยเป็นราคาน้ำล้นราคาจะอยู่ที่ 2.25 ถ้าเราไปวางฝั่งเฮอร์มันซัตทีมเยือนนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.65 นะครับคู่นี้ก็มีโอกาสสูงมากนะที่ราคานะครับจะไหลไปที่ทีมเยือนต่อที่ราคาปปนะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าถามถึงฟอร์มถ้าถามถึงฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทั้ง 2 ทีมนะครับฟอร์มไม่ดีทั้งคู่แต่ว่าเป็นเจ้าบ้านโบโตซานี่นะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งเก็บชัยชนะมาได้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นครับก็ฟอร์มย่ำแย่สุดๆส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างเฮอร์มันซัตก็ฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีเหมือนกันนะครับหลังจากที่ 5 เกมหลังสุดไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยซึ่งคู่นี้ก็เปรียบเสมือนกับผีเน่ากับโลงผุดีๆนี่เองครับยิ่งไปดู Head to Head ครับทั้ง 2 ทีมก็ค่อนข้างจะสูสีกันนะโดยเฉพาะ 3 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมก็เสมอกันมา 3 เกมรวดเลยนะครับแต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับถ้าเป็นราคาเสมอถ้าเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างโบโตซานี่นะครับเรทเปิดมาราคาเสมอในรอบ 5 เกมหลังสุดของโบโตซานี่เนี่ยทำเงินไปที่ 2 เกมแล้วก็มียกไป 3 เกมนะครับส่วนทางกับฝั่งเฮอร์มันสตัดนะครับถ้าเป็นราคาเสมอนะครับเฮอร์มันสตัดสามารถทำเงินไปถึง 4 เกมแล้วก็มีลบไป1เกมตรงนี้ก็น่าสนใจเนื่องจากถ้าเป็นเรทราคานี้นะครับเฮอร์มันสตัดก็ทำผลงานได้ดีกว่านะครับฉะนั้นจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมผมมองว่าวันนี้เนี่ยทีมเยือนอย่างเฮอร์มันสตัดน่าสนใจมากกว่าเจ้าบ้านครับฟอร์มย่ำแย่สุดถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะชนะมาก็ตามแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วคู่นี้ครับทีมเยือนอย่างเฮอร์มันสตัดก็ยังมีดีที่เกมรุกนะบวกกับเจ้าบ้านอย่างโบโตซานี่ก็ฟอร์มไม่ดีจริงๆฉะนั้นคู่นี้ส่วนตัวผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างเฮอร์มันสตัดอย่างน้อยๆเนี่ยเกมนี้ผมมองว่าเฮอร์มันสตัดจะแบ่ง1แต้มออกไปแต่ลึกๆแล้วคู่นี้ผมยังมองว่าเฮอร์มันสตัดจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับไปกันที่ศึกเดนมาร์กดิวิชั่น1นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเนสเวสนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ HB โคเก้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามทินช็อปพาร์คนะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับนาเวสครับอยู่อันดับที่ 12 แข่งไปแล้ว 7 นัดยังไม่ชนะใครเสมอ 1 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 6 เสียไป 16 ประตูมีอยู่ 1 คะแนนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับ HB โคเก้อยู่อันดับที่ 9 แข่งไปแล้ว 7 นัดชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 8 เสียไป 16 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเจ้าบ้านครับนายเวทเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดแล้วก็เสมอกัน 3 นัดโดยที่ทีมเยือนอย่าง HB โคเก้ถ้าเจอกับนายเวทในรอบ 5 เกมก็ไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นายเวทครับเปิดบ้านเสมอกับ HB โคเก้ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นนายเวทครับเปิดบ้านเสมอกับโคเก้ไปด้วยสกอร์1-1 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนายเวทครับเก็บชัยชนะไปได้1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 3 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นายเวทครับแพ้ให้กับ AC h o s e n ไปด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของนายเวทนับเพียงแค่ 4 เกมนะครับนายเวทพาทำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 25% นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนโคเก้ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดโคเก้ครับชนะไป1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โคเก้เปิดบ้านเสมอกับเฟลิเซียไปด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของโคเก้ในรอบ 4 เกมนะครับโคเก้พาทำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 25% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างนาเวทต่อที่ราคาปปนะบางสำนักก็เปิดมาที่ราคาเสมอ บางสำนักก็เปิดมาที่นาเวทเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับคู่นี้ก็ราคาค่อนข้างจะสวิงนะแต่ดูเหมือนว่าหลายๆสำนักจะไหลไปที่เจ้าบ้านอย่างนาเอ็ดเวทต่ออยู่ที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับราคาหน้าตอนนี้ราคาไหลไปที่เจ้าบ้านนาเวทต่อที่ราคาครึ่งครบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเจ้าบ้านอย่างนาเวทเนี่ยราคาน้ำก็จะที่ 1.97 ถ้าเราไปลองฝั่งโคเก้ราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.90 นะครับคู่นี้ครับก็เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ต้องยอมรับเลยว่าเป็น 2 ทีมที่ย่ำแย่สุดถ้าวัดกันเรื่องของผลงานทั้ง 2 ทีมครับมีจุดที่เหมือนกันอยู่1จุดนะก็เป็นเกมรับเสียประตูให้คู่แข่งอยู่ที่ 16 ลูกเท่ากันเลยแต่เป็นฝั่งทีมเยือนอย่างโคเก้เนี่ยมีผลงานที่ดีกว่าในรอบ 7 เกมของโคเก้เนี่ยมีเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดทำให้โคเก้ครับมีอยู่ 7 คะแนนนะส่วนฝั่งทีมเยือนครับนายเอเวทเนี่ยก็มีอยู่เพียงแค่ 1 คะแนนเนื่องจากนายเวทครับแข่งไปแล้ว 7 นัดไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยแล้วก็แพ้ไปถึง 6 เกมนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมผมมองว่าฟอร์มของทั้ง 2 ทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่า Head to Head ครับจะเป็นนายเวททำผลงานได้ดีกว่าแต่ฤดูกาลนี้ครับนายเวทก็ผลงานย่ำแย่สุดๆฉะนั้นจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมและเรทราคาที่เปิดมานะเป็นเจ้าบ้านอย่างนายเวทไหลไปต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วนตัวผมมองว่าราคามันไหลแรงไปหน่อยเพราะว่าเจ้าบ้านอย่างนายเวทก็เกมรุกไม่ดีเลยเนื่องจากเกมรุกของนายเอ็ดเวทนะครับในรอบ 7 เกมเนี่ยสามารถยิงประตูใส่คู่แข่งได้เพียง 6 ลูกเพียงเท่านั้นฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่าจากราคาที่เปิดมาครับเป็นเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกผมอ่านว่าทีมเยือนอย่างโคเก้เนี่ยอย่างน้อยๆจะแพ้ไม่ขาดแล้วก็เป็นทีมเยือนอย่างโคเก้ครับผมอ่านว่าน่าจะมายันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ ข้ามมากันที่ศึกโรมาเนียลิก้านะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเซฟซี่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ UTA อารัตนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอนุเซฟซี่ OKS จะเตะกันเวลา 1:30 นะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเซฟซี่อยู่อันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 2 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 6 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 9 คะแนนนะครับส่วนฝั่ง UTA อารัตอยู่อันดับที่ 13 แข่งไปแล้ว 6 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 6 เสียไป 10 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเซฟซี่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นฝั่งอารัตเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่อารัตเปิดบ้านแพ้กับเซฟซี่ไปด้วยสกอร์4-1นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเซฟซี่ครับเก็บชัยชนะไปได้1แล้วก็เสมอไป 4 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้เซฟซี่ไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซฟซี่ครับไปเสมอกับโบโดกิมด้วยสกอร์2-2 ซึ่งเป็นเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาผลประกอบการของเซฟซี่ในรอบ 5 เกมนะครับเซฟซี่พาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งอารัตฟอร์ม 5 นัดหลังสุดอารัตชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อารัตครับ บุกไปเอาชนะดุมบาวิต้าไปได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของอารัตนับเพียงแค่ 4 เกมอารัตพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 50% นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเซฟซี่ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับบางสำนักก็เป็นเซฟซี่ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะราคาณตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ที่เจ้าบ้านเซฟซี่ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเซฟซี่ราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.05 ถ้าเราไปลองฝั่งอารัตนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.80 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมาก็เป็น 2 ทีมที่ฟอร์มดีทั้งคู่แต่ว่าฟอร์มทีมเยือนอย่างอารัตก็จะดูดีกว่าเล็กน้อยอารัตครับชนะมา 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็เป็น 2 เกมหลังสุดที่อารัตครับเก็บชนะมา 2 เกมติดต่อกันเลยนะส่วนฝั่งเซฟซี่ครับไม่แพ้ใครมาแล้ว 5 เกมหลังสุดแต่ว่าเซฟซี่เจ้าบ้านเนี่ยก็จะหนักไปทางหน้าเสมอซะส่วนใหญ่ซึ่งในรอบ 5 เกมเนี่ยเซฟซี่เสมอไปถึง 4 เกมแล้วก็มีชนะไปแค่เกมเดียวแต่ถ้ามองถึง Head to Head เนี่ยก็เซฟซี่ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับเซฟซี่ครับเก็บชัยชนะได้ 2 นัดจากการเจอกัน 5 เกมหลังสุดส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างอารัตเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้เพียง 1 เกมนะครับและถ้าเราเทียบจากผลงานบนตารางคะแนนนะครับถึงแม้ว่าอันดับตารางคะแนนจะต่างกันพอสมควรแต่ว่าแต้มบนตารางคะแนนไม่ต่างกันนะเจ้าบ้านเซฟซี่ครับมีอยู่ 9 คะแนนมีคะแนนนำห่างทีมอย่างอารัตอยู่ที่ 2 คะแนนเพียงนั้นซึ่งอารัตเนี่ยมีอยู่ 7 คะแนนนะครับซึ่งคุณเนี่ยก็ต้องยอมรับด้วยว่าทั้ง 2 ทีมผมมองว่าสูสีกันมากเลยนะถึงแม้ว่าราคาจะเปิดมาเป็นเซฟซี่เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกับลูกเนี่ยแต่ฟอร์มการเล่นของเซฟซี่ก็สวนทางกันเนื่องจากเซฟซี่นะครับไม่ชนะใครมาแล้ว 3 เกมติดต่อกันผนวกกับทีมเยือนอย่างอารัตเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มดีฉันจากราคาที่เปิดมาเป็นเจ้าบ้านเซฟซี่ต่อที่ราคาครึ่งลูกผมยังมองว่าทีมที่ฟอร์มดีอย่างอารัตในวันนี้อย่างน้อยๆนะครับจะมาแบ่ง1แต้มออกไปได้หรือถ้าอารัตจะแพ้ในวันนี้ผมก็ยังมองว่าอารัตจะแพ้ไม่ขาดคุณครับถ้าจะเลือกทีมทำกำไรส่วนตัวผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่าง UTA อารัตคาดว่าวันนี้อารัตจะมายันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับ ไปกันในศึกฝรั่งเศสดิวิชั่น 3 นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างมาติเกสนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรสตา 93 นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาร์ทฟองซิตโทแคนนะครับ จะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับมาติเกสครับอยู่อันดับที่ 1 แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะ2เสมอ1ยังไม่แพ้ใครยิงที่ 4 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งเลสตาอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ยิงได้ 5 เสียไป 10 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนนะครับ สถิติ Head to Head คู่นี้เคยเจอกันอยู่ 4 ครั้งนะครับ ก็มาติเกสครับไม่เคยเอาชนะเลสตาได้เลย ดีที่สุดก็เสมอไป 1 นัด แล้วก็เป็นฝั่งเลสตาเอาชนะไปได้ 3 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเป็นมาติเกสเปิดบ้านแพ้ให้กับเลสตาไปด้วยสกอร์2-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับมาติเกสเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกม โดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้มาติเกสไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มาติเกสครับบุกไปเอาชนะออแรงมาด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของมาติเกสนับเพียงแค่ 4 เกมมาติเกสพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 75%ส่วนฝั่งเลสตาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเลสตาชนะมา2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลสตาเปิดบ้านเอาชนะโชโซไปด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของเลสตานับเพียงแค่ 4 เกมนะครับเลสตาพาทำเงินไป 2 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 50%นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอ บางสำนักก็เป็นเจ้าบ้านอย่างมาติเกสต่ออยู่ที่ราคาปอๆนะครับราคาณตอนนี้ก็มาอยู่ที่ราคาเสมอนะ ถ้าเราไปวางฝั่งเจ้าบ้านอย่างมาติเกสราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.93 นะครับถ้าเราไปวางฝั่งเลสตาราคาน้ำก็จะที่ 1.90 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่อยู่บนหัวตารางคะแนนทั้งคู่เลยก็เรียกได้ว่าเป็น 2 ทีมที่ฟอร์มดีในศึกฝรั่งเศสดิวิชั่น 3 นี้นะครับ เจ้าบ้านมาติเกสก็เก็บได้ 7 คะแนนจากการลงเล่นไป 3 นัด ยิงได้ 4 เสียไป 2 ประตูนะครับ ส่วนฝั่งเลสตาเนี่ยก็ถือว่าผลงานก็ดีเหมือนกัน แต่ว่ามีเกมแพ้ไปเกมนึงแล้วสำหรับเลสตาแล้วก็มีการเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกมนะครับ บวกกับ Head to Head คู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นเลสตาทำผลงานได้ดีกว่าเลสตาครับเก็บชัยชนะได้ 3 เกมจาก 4 เกมที่เจอกันเลยนะ ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมของฝั่งเลสตายามที่เจอกับมาติเกสนะครับ ฟอร์มก็เล่นณปัจจุบันครับต้องยอมรับเลยว่ามาติเกสเนี่ยฟอร์มดีกว่าชัดเจนมาติเกสครับถ้านับเกมทางการนะครับก็มีเก็บชัยชนะได้ 2 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกม ส่วนทางกับฝั่งเลสตานั้นมีเกมแพ้ไปแล้ว 1 เกม แล้วก็อีก 1 จุดที่น่าสนใจครับมาติเกสครับในรอบ 5 เกมหลังสุดมาติเกสครับทำเงินได้ 3 เกมจาก 4 เกมหลังสุด แล้วก็ต้องยอมรับเลยว่ามาติเกสไม่เคยพาลบเลยนะครับส่วนฝั่งเลสตาเนี่ยก็มีพาลบไป 2 เกม แล้วก็พาทำเงินไป 2 เกมฉะนั้นครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นราคาเสมอส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ทีมที่ฟอร์มดีกว่าอย่างมาติเกสในบ้านวันนี้ผมอ่านว่าเจ้าบ้านอย่างมาติเกสจะไม่แพ้ฉะนั้นคนนี้ส่วนตัวผมขอเล็งเป้าไปที่เจ้าบ้านอย่างมาติเกสคาดว่าวันนี้มาติเกสจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับปิดท้ายกันที่ศึกลีกวันของอังกฤษนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเร้ดดิ้งนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามแอบบี้สเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเคมบริดจ์อยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 7 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 9 คะแนนนะครับส่วนฝั่งเร้ดดิ้งอยู่อันดับที่ 18 แข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 4 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนครับสถิติ head to head ก็คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ทั้ง 2 ทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเคมบริดจ์ครับเก็บชัยชนะไปได้2-1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เคมบริดจ์นะครับแพ้ให้กับเลตันโอเลียนไปด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของเคมบริดจ์ในรอบ 5 เกมเคมบริดจ์พาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 2 เกมยกไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% ส่วนฝั่งเร้ดดิ้งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเร้ดดิ้งชนะไป2-1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เร้ดดิ้งครับเปิดบ้านเสมอกับอิปสวิชไปด้วยสกอร์2-2 ผลประกอบการของเร้ดดิ้งในรอบ 5 เกมเร้ดดิ้งพาทำเงินไป 2 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% เท่ากันเลยนะซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเคมบริดจ์ต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านเคมบริดจ์ต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งเคมบริดจ์ราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.98 ถ้าเราไปลองฝั่งเร้ดดิ้งราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.85 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองผิวเผินมองผลงานบนตารางคะแนนก็ต้องยอมรับเลยว่าอันดับเนี่ยมันต่างกันเหลือเกินนะเร้ดดิ้งนะครับอยู่อันดับถึง 18 ส่วนฝั่งเคมบริดจ์เนี่ยอยู่อันดับที่ 11 แต่ถ้าเรามาเจาะลึกดูดีๆนะคะแนนต่างกันเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นสำหรับ 2 ทีมนี้นะครับก็ผมยังมองว่า 2 ทีมนี้ก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าตัวเลขผลงานบนตารางคะแนนจะต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นณปัจจุบันของคู่นี้นะครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ได้โดดเด่นทั้งคู่เลยเรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มลุ่มๆดอนๆทั้งคู่นะครับเคมบริดจ์ครับก็มีเกมชนะเกมแพ้เนี่ยสลับกันไปส่วนฝั่งเร้ดดิ้งครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ต่างจากเคมบริดจ์สักเท่าไหร่แล้วก็เป็นเร้ดดิ้งนะครับไม่ชนะใครมาแล้ว 2 เกมติดต่อกันเรียกได้ว่าเกมรุกของทั้งคู่เนี่ยว่ามีปัญหาแล้วเกมรับของทั้งคู่ก็ยังคงมีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับแต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับเคมบริดจ์นะครับยามที่ได้เล่นในบ้านเคมบริดจ์ก็ผลงานดูดีนะในรอบ 5 เกมที่เคมบริดจ์ได้เล่นในบ้านครับก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 3 เกมส่วนทางจากฝั่งเร้ดดิ้ง ที่ 5 เกมสุดเกมเยือนนะครับเร้ดดิ้งออกไปเยือนเนี่ยชนะเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่ดีเลยสำหรับเร้ดดิ้งฉะนั้นครับพรุ่งนี้ถ้าจะมองหาทีมทำกำไรผมก็ยังมองว่าวันนี้เจ้าบ้านอย่างเคมบริดจ์ดูสวยกว่าถึงแม้ว่าเจ้าบ้านอย่างเคมบริดจ์จะฟอร์มไม่เปรี้ยงป้างแต่เกมในบ้านของเคมบริดจ์ก็ยังมีทรงนะคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เคมบริดจ์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมด 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับโบโตซานี่กับเฮอร์มันสัตคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกวางไปที่ทีมเยือนอย่างเฮอร์มันสัตคู่ที่2ครับนาเอสเวสกับโคเก้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างนัดเวสต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกระลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่โคเก้คู่ที่3ครับเซฟซี่กับอารัตคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเซฟซี่ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่อารัต คู่ที่ 4 ครับมาติเกสกับเลสตาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอ คู่นี้ผมขอเลือกวางเจ้าบ้านอย่างมาติเกสและคู่ที่ 5 เคมบริดจ์กับเร้ดดิ้งคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านเคมบริดจ์ต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เคมบริดจ์ กับผมนะครับจ๊อชฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ อีกหนึ่งช่องทางที่ไลน์นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อสอบถามทัศนะตัวทีเด็ด VVIP กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่งกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ